9 สมุนไพร ช่วยแก้อาการท้องผูก อาการท้องผูกก็อาจจะเกิดขึ้นได้กับเรานะครับ เพราะว่าอาจจะรับประทานอาหาร ที่ทำให้ท้องผูกแล้วก็รับดื่มน้ำน้อยแบบนี้ วันนี้เราลองดูลองฟังกันครับว่า9สมุนไพรอะไรนะ เป็นตัวช่วยแก้อาการท้องผูก ช่วยให้เราสามารถที่จะถ่ายได้ง่ายขึ้นนั่นเอง อาการท้องผูกก็คืออาการที่เราไม่สามารถที่จะถ่ายออกมา ได้สะดวกนั่นเอง หรือว่านั่งนานๆแล้วดื่มน้ำแล้วก็ยังมีอาการท้องผูกแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครมีอาการแบบเนี้ยลองหาสมุนไพร อย่างใดอย่างหนึ่งใน9ชนิดเนี่ยครับมาช่วยในการที่จะแก้อาการท้องผูกเป็นยาระบายแบบนี้ก็จะเป็นการดีครับ ข้อแรกเลย เม็ดแมงลัก เม็ดแมงลักโดยปกติก็จะมีเมือกในตัวหล่อลื่นของตัวเองแล้วก็ช่วยให้อุจจาระนั้นอ่อนตัวลงขับถ่ายได้ง่ายขึ้น โดยวิธีการแก้ท้องผูกก็เพียงนำเม็ดแมงลัก 2 ช้อนชามาแช่น้ำเปล่าโดยประมาณ 1 แก้วหรือ 250 ซีซีนะครับ รอจนเม็ดแมงลักพองตัวเต็มที่ แล้วก็ผสมน้ำดื่มหรือ ตักรับประทานได้เลยแล้วแต่ชอบแบบนี้ครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ก็ควรจะรอให้เม็ดแมงลักพองตัวเต็มที่ก่อน แล้วถึงจะรับประทาน เพราะหากเม็ดแมงลักยังพองตัวไม่เต็มที่เจ้าสมุนไพรชนิดนี้ก็อาจจะเข้าไปดูดน้ำจากลำไส้และกระเพาะอาหาร ทำให้อุจจาระยิ่งแข็งแล้วก็อุดตันจนเกิดอาการท้องผูกได้ นี่ก็คือคำเตือน พูดง่ายว่าถ้าเกิดเราแช่เม็ดแมงลักแล้วเนี่ย ต้องแช่ให้มันแบบ ขยายตัวเต็มที่แล้ว แล้วค่อยรับประทานนั่นเอง 2. มะขามแขก ตามสรรพคุณของมะขามแขกนั้นมีฤทธิ์เป็นยาระบาย เพียงนำใบมะขามแขกแห้งสัก 1-2 หยิบมือนะครับหรือจะใช้ฝักมะขามแห้ง มะขามแขก 4-5 ฝัก มาหักเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วต้มกับน้ำ1ถ้วยตวงนาน 15 นาที แล้วกรองเอาไว้ดื่มก่อนนอน แค่นี้ก็ช่วยในการ ขับถ่ายได้คล่องตัวมากแล้ว แต่หากมีอาการจุกเสียดในการ รับประทานอาหารร่วมกับยาขับถ่าย อย่างขิงแก่กระวาน แล้วก็ก้านพลู สมุนไพรเหล่านี้ก็มีอาการในการช่วยอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อได้นะครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีอาการท้องผูกเป็นประจำ อีกทั้งไม่ควรแก้ท้องผูกด้วยมะขามแขกติดต่อกันเป็นเวลานานๆ เพราะอาจทำให้ร่างกายขาดธาตุโพแทสเซียม และร่างกายอาจเคยชินกับการใช้ตัวช่วยจนทำให้ระบบประสาทที่ควบคุมการบีบตัวของลำไส้เสื่อมลง พูดง่ายว่ามะขามแขกเนี่ยเป็นตัวช่วยระบายได้ แก้ท้องผูกได้แต่ไม่ควรรับประทานติดต่อกันนานจนเกินไปนั่นเองละครับ 3. ใบมะรุม สมุนไพรไทยอย่างมะรุมก็เด็ดไม่เบาทีเดียวเชียวละโดยเฉพาะสรรพคุณแก้ท้องผูก เนื่องจากใบมะรุมนั้นมีใยอาหารสูง อีกทั้งยังพกคุณค่าของสารอาหารอื่นๆมาอีกเพียบเลยทีเดียว มะรุมจึงเป็นทั้งยาระบายแบบธรรมชาติ แล้วช่วยบำรุงระบบการย่อยอาหารได้ในคราวเดียวเทียวเดียวเชียวละครับ วิธีการแก้ท้องผูกก็นำใบมะรุม ไปประกอบอาหารหรือเด็ดใบอ่อนมาต้มกับน้ำพอท่วม กรองเอาแต่น้ำมาดื่มก่อนนอนแบบนี้ก็ได้ครับ 4. ขี้เหล็ก สมุนไพรตัวนี้มีฤทธิ์ในการกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ใหญ่ ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น ดีต่อคนที่มีอาการท้องผูกเป็นประจำ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่เบื่ออาหาร รับประทานอะไรก็ไม่ค่อยจะได้แบบนี้ครับ ให้นำใบอ่อนหรือดอกตูมของขี้เหล็กมาประกอบอาหารรับประทาน หรือนำใบขี้เหล็กมาต้มกับน้ำพอท่วม เคี่ยวเอาแต่น้ำมาดื่มก่อนนอนแบบนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการแก้อาการท้องผูกได้แล้วนั่นเอง 5. ส้มแขก ส้มแขกนี่มีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ มีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะ โดยเราจะนำส่วนใบสดของส้มแขกมาต้มกับน้ำ หรือหากจะเป็นใบอ่อนก็นำมาจิ้มกับน้ำพริก รับประทานสดๆก็อร่อย และก็ช่วยในการแก้ท้องผูกไปได้ในตัวด้วยนั่นเอง 7. ชุมเห็ดเทศ ชุมเห็ดเทศก็เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรที่มีฤทธิ์เป็นยาระบายชั้นเลิศ โดยใช้ดอกสดมาต้มจิ้มกับน้ำพริก แล้วนำใบสดไปหั่นแล้วตากแห้ง จากนั้นก็ต้มเป็นน้ำชาเอาไว้ดื่มก็ได้ครับ 8. จำปา เปลือกรากของต้นจำปานั้นมีสรรพคุณเป็นยาถ่ายอ่อนๆ ช่วยในการแก้อาการท้องผูก ทำให้ประจำเดือนมาปกติ แถมยังรักษาโรคปวดตามข้อเด็กด้วย วิธีใช้ก็ให้นำเปลือกรากจำปีไปตากแดดให้แห้ง จากนั้นก็ต้มกับน้ำ แล้วก็ดื่มเป็นยาระบายนั่นเอง 8. คูน นำเนื้อในฝักแก่ของดอกคูนออกมาสักประมาณเท่าหัวแม่มือหรือประมาณ 4 กรัม ต้มกับน้ำ1ถ้วยตวง ใส่เกลือนิดหน่อย กรองเอาแต่น้ำไว้ดื่มก่อนนอน หรือก่อนอาหารเช้า เหมาะเป็นยาระบายสำหรับคนที่มีอาการท้องผูกเป็นประจำ อีกทั้งสตรีมีครรภ์ก็สามารถที่จะรับประทานเป็นยาระบายได้อีกด้วยนั่นเองแล้วครับ คราวนี้ก็มาถึงสมุนไพรอย่างที่ 9 แล้ว สมุนไพรอย่างที่ 9 คือสมอไทย สมอไทยนั้นเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการเป็นตัวระบายที่ดี แถมยังช่วยในการขับลมในลำไส้ โดยสามารถใช้ผลอ่อน 5-6 ผลนั้นต้มกับน้ำโดยประมาณ 1 ถ้วยตวง ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วกรองเอาน้ำมาดื่มวันละ 1 ครั้ง ภายใน 2 ชั่วโมงก็จะเห็นผล ได้ถ่ายจนโล่งสบายท้องอย่างแน่นอนเชียวแหละนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ9สมุนไพรช่วยแก้อาการท้องผูก ถ้าใครมีอาการท้องผูกแล้วก็ลองเลือกหาอาหารหรือว่าสมุนไพรเหล่านี้มารับประทานก็จะเป็นตัวช่วยในการกระตุ้นทำให้สามารถขับถ่ายได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง